ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຈະໄດ້ກໍສະບາຍທຸກຄົນກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າໝູ່ນີ້ຫາຍໜ້າຫາຍຕາໄປດົນເນາະ ທີ່ວ່າຈາກການ reaction ເນາະ ທຸກຄົນກໍຂໍເພງກັນເຂົ້າມາຫຼາຍເນາະ ເພງນັ້ນເພງນີ້ເນາະ ແຕ່ວ່ານີ້ເຮົາເປັນໝູ່ຊິມາ reaction ເພງທີ່ອອກໃໝ່ເລີຍເນາະ ຂອງ SOPHANA ອີກແລ້ວທຸກຄົນ ທີ່ວ່າເຂົາຂໍໝູ່ເຂົ້າມາຫັ້ນນະເນາະ ເພງຂໍເພງແພງນ້ອງແດ່ ເຂົ້າໄປ ໂອ້ ຂອງ SOPHANA ອີກແລ້ວເນາະ ຮ້ອງໂດຍກັບ featuring ກັບມີ GX2 BIGPOM T'JAME UNO ເນາະທຸກຄົນ ເອີ ກັບຂະໜາດເຮົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ ລູກເຂີຍໃສ່ໝອງເຮົາຫັ້ນແຫຼະເນາະ ນີ້ ແຕ່ວ່າທຸກຄົນແປກເນາະ ທີ່ວ່າບໍ່ມີແບກກຶກເຮົາເນາະ ບໍ່ມີແບກກຶກ ແຕ່ວ່າ ອືມ SOPHANA ກໍໄດ້ອອກມາຊີ້ແຈງຢູ່ເນາະ ຢູ່ YouTube ຂອງ SOPHANA ເນາະ ທຸກຄົນກໍເຂົ້າໄປເບິ່ງເນາະວ່າເຫດຜົນຫຍັງຄືບໍ່ມີແບກກຶກ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດເນາະ ເອີ ເຮົາບໍ່ເວົ້າເລື່ອງນັ້ນນະ ແຕ່ວ່າໄປຟັງກັນເລີຍເນາະ ປີບໍ່ເປັນການເສຍເວລາເນາະ ວ່າຊິອອກມາຜົນງານແບບໃດແບບໃດເນາະ ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຟັງເນາະ ເພງກໍໄດ້ອອກ ໝູ່ຕອນມາ reaction ນີ້ກໍອອກໄປແລ້ວປະມານເກືອບສອງອາທິດໄດ້ທຸກຄົນ ສາມລ້ານວິວ ໄດ້ດີແລ້ວດີແລ້ວເນາະ ໄປຟັງໄປຟັງໄປຟັງ <laughs> ບໍ່ຫຼາຍ ນາງເອກນາງເອກ ເອັມ ວີ
สุโขนานานา
หน้าคล้ายกันค่ะ
สุนานานา
จะเป็นฝาแฝดทุกคน หัวใจขึ้นมา
อยู่เมืองฟ้ายังมีน้ำฝน อยู่เมืองคนพัดมีนางฟ้า เทพองค์ใดส่งเจ้าลงมาหรือเจ้าตกสวรรค์มา เห็นเจ้าอยู่คนเดียวแบบนี้ หวังว่าแฟนเจ้าคงบ่มี และมันคงเป็นเรื่องที่ดีละที่เฮาได้พบดีเนาะฮักเจ้ามันคือสิดีเนาะมีเฮาสองคนเป็นแม่พอหนึ่งเรื่องที่อยากจะขอให้ก็ขอเพียงเขาสีนุ่มเนาะแก้มเจ้ามันคือสีนมเนาะได้กอดเจ้าคือสีอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันได้ฮักแล้วอายสิหอมคันได้หอมแล้วอายสิกอดคันได้กอดแล้วอายสิบอกว่าฮักน้องนางตลอดเวลาคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจเอามากอดกัน
พระแพง
คันได้ฮักแล้วสิถนอมคันได้หอมแล้วอายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอายแยงและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
หาย
โอ้ BIGPOM all night
กระเป๋าเจ็ดสีเฮา
แม่นลูกผู้ใดแล้วเจ้าคือมางามแต่ตาคงมีแฟนและบ่ละอยากได้เจ้ามาใช้สมแต่ยังบ่สมดอกเพราะอายนี่มันลูกคนจนผู้ชายบ้านๆหน้าตาขี้ลายแต่ใจก็ฮักแต่หน้ามนต์เนี่ยอยากหยอกก็ย่านจะบ่สนอยากวนก็ย่านจะบ่เว้าอยากเป็นอีพ่อของลูกเจ้าอีแม่เลาเอาค่าดองเท่าใด
ฮอยยิ้มงามแฮง
อายอยากเข้าไปถามคนงามมีแฟนแล้วไปหมดสี่ห้องหัวใจไอ้เก็บเอาไว้ให้น้องผู้เดียวคันได้ฮักแล้วอายสิหอมคันได้หอมแล้วอายสิกอดคันได้กอดแล้วอายสิบอกว่าฮักน้องนางตลอดเวลาคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน คันได้ฮักแล้วสิถนอมคันได้หอมแล้วอายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอายแยงและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน โอ้ T'JAME UNO
โอ้มักเสียงนี้
ที่เทียมก็ฮักเป็นน้ำเก่าอยู่เด้ถ้าอายได้คบกับเจ้าสัญญาว่าสิบ่เท สิบ่ไปไสสิบ่เปลี่ยนใจสิกอดเจ้าไว้แบบนี้โอ้ยฮักแท้เด้อบ่ได้ขี้ตัวมาลองคบแล้วคันเจ้าบ่เชื่อความฮักอายมีเหลือๆเก็บเอาไว้เพื่อแต่เจ้าผู้เดียวคันได้ฮักคันได้ฮักอ้ายสิแยงคันได้แพงคันได้แพงอ้ายสิเว้าสิเป็นจึงใดก็มีแต่เจ้ามีเฮาสองคนตลอดไป คันได้ฮักแล้วอายสิหอมคันได้หอมแล้วอายสิกอดคันได้กอดแล้วอายสิบอกว่าฮักน้องนางตลอดเวลาคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน คันได้ฮักแล้วอายสิหอมคันได้หอมแล้วอายสิกอดคันได้กอดแล้วอายสิบอกว่าฮักน้องนางตลอดเวลาคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจเฮามากอดกันคันได้ฮักแล้วสิถนอมคันได้หอมแล้วอายสิแพงเพราะว่าเจ้าคือคนอายแยงและสิฮักแพงน้องลาคนงามคันหากเจ้าบ่ทันมีไผอยากมีคนมาเคียงข้างกายเป็นแบบนั้นมาอยู่กับอายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
SOPHANA เมาส์สองทุกคน <laughs> แหวกอดกันเองอะอืมแต่แพงแฮงทุกคนเพลงนี้ซึ่งว่าแพงน้องเนาะแต่แพงในเพลงออกสไตล์แบบน่าฮักน่าฮักเนาะทุกคนแบบน่าฮักอีหลีเนาะแบบโมจนเว้าว่าแบบผู้นางเอก เอ็ม วี แบบคือสิเป็นฝาแฝดทุกคนแบบมายมิ้นเนาะชื่อมายกับมิ้นเนาะหมู่ก็เห็นใน TikTok เนาะที่ว่าจะดังเนาะแบบหมู่ก็ได้ไปติดตามแล้วก็นะแบบหมู่ก็ไปเบิ่งความน่าฮักของนางเอก เอ็ม วี นะน่าฮักแฮงเนาะสำหรับอืมเพลงนี้ก็ออกมาได้สองอาทิตย์แต่ว่าสร้างผลงานได้สามล้านวิวเลยทุกคนแบบโอ้ SOPHANA นี่เฮ็ดผลงานได้ดีนะทุกคนแบบกับ BIGPOM หรือว่าแล้วก็ลูกเขยใส่หมองเนาะแบบออกมาให้แบบแบบได้เซอร์ไพรส์ตลอดแล้วก็อึ้งตลอดหั้นนะว่าเออมันสิออกมาแบบสไตล์ใดแบบสำหรับเพลงแพงน้องนี่ก็สิเป็นสไตล์แบบตาแพงเนาะคันแบบว่าได้ฮักได้คบกันได้ได้ถ้าได้คบกันนะก็สิแพงสิถนอมสิกอดสิคันได้แพงก็สิหอมกอดหั้นน่ะเออแบบแต่ฮักโรแมนติกว่ะเออ <laughs> ตาแพงเนาะแบบเพลงนะแบบเพลงสไตล์แบบตาแพงเฮ็ดน่าฮักนะทุกคนแบบคันว่าเป็นผู้ชายก็สิแบบโรแมนติกเนาะให้ความอบอุ่นให้ความน่าฮักให้ให้กับผู้เจ้าเนาะเพราะว่าเจ้างามน่าฮักคันใดคันข้อยได้เอาเจ้ามาเป็นแฟนข้อยก็สิแพงสิฮักหั้นนะเออแต่ว่าคันได้ไปแล้วจักสิแม่นหรือบ่เนาะย้านตั๋วบ่จัก <laughs> อืมสำหรับเพลงนี้เนาะทุกคนเนาะหมู่ก็หายไปโดนเนาะแต่ก็ขอมาเนาะเดี๋ยวคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมู่เนาะเป็นกำลังใจให้หมู่เนาะที่ว่าหมู่ได้หายไปหลายเดือนนะทุกคน <laughs> ที่ว่าเนื่องจากว่าหมู่นี่คาเรียนหั้นนะทุกคนอืมแต่ว่าทุกคนอยากให้หมู่ reaction เพลงหยังอีกเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาได้ทุกคนเนาะคันว่าหมู่ว่างมีเวลาเนาะคือแบบมื้อนี้เนาะหมู่ว่างสิมา reaction ให้ทุกคนได้ฟังกันเนาะทุกคนเนาะว่าแบบความหมายของเพลงว่าสไตล์ใดนะแบบน่าฮักแบบใดแบบใดคือตัวเพลงนี้ก็น่าฮักแฮงเนาะทุกคนก็ฝากไปฟังได้เลยเนาะเป็นลงลงสองของ SOPHANA เนาะทุกคนเนาะไปไปฟังเลยเลยเดี๋ยวบ๊ายบายเนาะหมู่จบคลิปสำหรับนี้เนาะบ๊ายบายเจอกันในคลิป.